โรงเรียนบ้านห้วยอ้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ เขต 1 ที่ตั้ง หมู่ที่ 5 บ้านห้วยอ้อย ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 29 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางการศินี มะทะ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ มีโครงการกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อเป็นพื้นฐานให้นักเรียนได้เรียนดี เช่น โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ได้ครูที่มีความรู้ มีคุณภาพ นำเอาความรู้ที่ได้รับมาใช้ประโยชน์กับนักเรียน การส่งเสริมด้านคุณธรรม โรงเรียนมีกิจกรรมและโครงการ อาทิเช่น โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการพระสอนศีลธรรมในสถานศึกษา กิจกรรมทำสมาธิสวดมนต์ก่อนเข้าชั้นเรียน และกิจกรรมประเพณีวันสำคัญต่างๆ การส่งเสริมด้านความปลอดภัย ภายใต้โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย หน่วยงานองค์กรภายนอกเข้ามาร่วมให้ความรู้ เช่น การอบรมอัคคีภัย การอบรมภัยพิบัติต่างๆ จากเทศบาลตำบลบ้านเวียง อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรในการขับขี่ โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียน จากสถานีตำรวจภูธรร้องกวาง โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากห้วยอ้อย และการไฟฟ้าอำเภอร้องกวาง อนุเคราะห์ตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องทำน้ำเย็นและระบบไฟฟ้า และการเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติด การส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข โรงเรียนเน้นการเสริมสร้างทักษะชีวิต มีกิจกรรมที่เสริมสร้างความสุขของนักเรียน เช่น โครงการแข่งขันกีฬา ชุมนุม กิจกรรมด้านศิลปะและดนตรี ให้กับนักเรียนตามความถนัดความสนใจ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการแหล่งเรียนรู้เพิ่มพูนปัญญา เป็นต้น ซึ่งในกิจกรรมของโครงการจะเน้นเรื่องบูรณาการเสริมสร้างทักษะชีวิต ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง การคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ การตัดสินใจ และการแก้ปัญหา